เซ็นเซอร์ของประตูสไลด์อยู่ตรงไหนไปดูกันเลยครับ เห็นเส้นยางขอบดำๆตรงนี้ไหมครับ หรือว่าเรียกว่า เส้นยางขอบประตูนั่นแหละครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ เซ็นเซอร์ตรงนี้จะทำงานยังไง โดยถ้าโดนวัตถุอะไรต่างๆ คนสัตว์สิ่งของเซ็นเซอร์จะทำงานโดยทันที เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทางทำงานเป็นยังไง เราขึ้นรถ ปิดประตู เห็นไหมครับ โดนสิ่งของโดนคนโดนวัตถุ ประตูจะสไลด์กลับทันที แล้วถ้าเป็น มือเราหรือว่าชิ้นของสิ่งของชิ้นเล็กๆล่ะ เซ็นเซอร์จะทำงานไหม เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อ ผมจะลองเอามือของผมมั่ง ไม่หนีบโดนเซ็นเซอร์ทำงานเร็วมาก โดนสัมผัสเสร็จก็จะถอยหลังกลับทันที ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ